สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป่าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะมีสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาบำบัดโรคภัยต่างๆ แต่ก็จะเป็นแขนงของเกี่ยวกับ คือ ขนานเอกเลยนะครับ เกี่ยวกับอาการไอเรื้อรัง หลอดลมอักเสบแก้อาการเจ็บคอคออักเสบท่านผู้ชมแม้แต่ทอนซิลอักเสบ นะครับ ก่อนที่นะครับเชื้อต่างๆที่มันจะไปลงปอดเรา เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกอีกชนิดหนึ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กัน เป็นสมุนไพรใบหนุมานประสานกายท่านผู้ชมอีกแขนงหนึ่ง วันนี้นะครับไอเรื้อรังท่านผู้ชมก็เป็นสมุนไพรที่มากด้วยคุณค่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับวัณโรคปอดนะ มะเร็งปอดนะครับ ถุงลมโป่งพองนะครับ พวกนี้เกิดอาการไอต่างๆมากมาย ไอเพราะอะไร ไอเพราะตัวเรานี่แหละท่านผู้ชมเราคิดว่าเราไปสถานที่ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันปลอดภัยต่อเรา ถ้าไปในที่ชุมชนคนเยอะๆเนี่ยนะครับ เชื้อโรคมันจะปลิวว่อนไปเยอะแยะมากมาย ทีนี้ถ้ามีหากคนใดคนหนึ่งในการที่ไอออกมาท่านผู้ชม เชื้อโรคนั้นน่ะมันจะอยู่ในอากาศได้หลายวันทีเดียว เพราะฉะนั้นเชื้อเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่อากาศหนาว ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่อากาศร้อน แม้แต่ร้อนชื้นฝนตกก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอาการไอเนี่ย มันมีมากมายหลายสาเหตุ ไอ เกิดจากอะไร ไอเกิดจากการที่เรา ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมหรือไข้หวัดธรรมดาก็แล้วแต่นะครับ แม้แต่ทอนซิลอักเสบก็แล้วแต่คนที่เป็นทอนซิลอยู่แล้วเนี่ยต้องดูแลตนเองให้มากมาย อย่าให้โรคไข้หวัดเนี่ยมันเข้ามาทำลายเราจนได้นะครับ อย่าให้เข้ามาสู่ร่างกายเรา อย่าให้เข้ามาสู่การทำลายปอดของเรา เพราะเรามีการหายใจเข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเชื้อพวกนี้นะครับ มันจะมีอาการที่นะครับ แสดงออกมาก็คือไอ ไอต่อมาก็คือไอแบบแห้งๆก็มี ไอแบบมีน้ำมูก คือแบบมีเสมหะติดคอตลอด เอ๊ะทำไมมันเหมือนปีกกันเป็นก้อนไอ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 อย่างนั้นอะนะครับ เราจะใช้สมุนไพรใบหูเสือ มาแล้ว แต่คราวนี้ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คือสมุนไพรใบหนุมานประสานกาย บางคนบอกว่าเอ้ยคุณโจใช้ใบหนุมานประสานกายกับใบหูเสือต้มด้วยกันได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ในมุมมองของวิธีการนี้เป็นการใช้สมุนไพรใบหนุมานประสานกายนะครับ อันนี้เหมือนกันท่านผู้ชม แต่ช่วงนี้โจก็ขอบอกก่อนนะว่า อาการไอเนี่ยหลายๆคนติดการจากการหายใจเพราะฉะนั้นในการใส่แมสเนี่ยถ้าคนเยอะๆนะครับ เราก็พยายามใส่แมสนิดนึงนะครับแต่จริงๆการใส่แมสนานๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่ถ้าเราอยู่อากาศโล่งๆอย่างเงี้ย ผมจะใส่แมสไปทำไมเพื่ออะไร ใช่ไหมครับเพราะผมรู้เรื่องสมุนไพรมากมายหลายตัวหลายชนิดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องอาการไอหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอาการมันจะลงปอดหรือจะลงตรงคอก็แล้วแต่ก่อนที่มันจะลงปอดเนี่ย เราต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรไว้ก่อน วันนี้นะครับก็คือว่าเป็นอีกแขนงหนึ่งในการที่เรา จะใช้สมุนไพรใบหูเสือมาแล้วนะครับทีนี้เราใช้สมุนไพร ใบหนุมานประสานกายเรามาทราบกันเลยว่าวิธีการใช้นะครับเป็นอย่างไรวิธีการใช้เนี่ยเราจะใช้ใบสด หรือใบแห้งก็ได้ประมาณ 8-9 ใบหรือ 9-10 ใบก็ได้ ในการต้มน้ำประมาณ1ลิตรถึง1ลิตรครึ่ง นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการเลยนะที่เรามาพูดเนี่ยต้มน้ำเดือดประมาณคือฉีกใบให้ขาดก็ได้นะครับ ทีนี้เอาสมมติว่าเอาใบสดอย่างเช่นเราเอาใบสดเนี่ยแล้วก็ฉีกล้างน้ำสะอาดแล้วก็ฉีกนะต้มน้ำให้เดือดประมาณสัก 10-15 นาทีน้ำเดือด เราก็จะเอามากินขณะอุ่นๆ ครั้งละประมาณ1แก้วท่านผู้ชมเอาละนะครับเราจะกินครั้งละประมาณ1แก้วยังไงเช้า1แก้วเย็น1แก้วนะครับ แต่นะครับขอบอกเลย ถ้าหากท่านใดนะครับที่ออกกำลังกายมาใหม่ๆนะครับเหนื่อยๆเนี่ยมากินชาเอามากิน น้ำต้มสมุนไพรใบหนุมานประสานกายเนี่ยอย่าเพิ่งกินนะครับเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรที่ เขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชมในช่วงที่เลือดที่มันวิ่งนะครับ หัวใจเรากำลังเต้นตุบตับตุบตับเนี่ยร้อนๆเหนื่อยๆมาเนี่ยนะครับเพราะสมุนไพรชนิดนี้มันมีผลต่อหัวใจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านสามารถน็อกได้เลยเช่นกันถ้าหากใช้ไม่เป็นวิธีการใช้เป็นทำไงท่านคุณโจหลังจากที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว 10-15 นาทีน้ำเดือดเนี่ย ตัวยามันก็จะเหลืองอ้อยสวยเลยนะครับแล้วเราก็จะเอามากิน เช้า1แก้วเย็น1แก้วตอนก่อนอาหารสัก 20-30 นาทีได้ท่านผู้ชม เราก็กินกินไปหรือจิบไปจนหมดนะครับ ถ้ากินกินกินไปแล้วมันจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆก็ได้ท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องจิบจิบที่เป็นอมเป็นนั่นหน่อยนะครับเป็นกิจจัดลักษณะในการกินทีนึงเป็นแก้วเลยนะครับ หรือ ตอนเย็นนะครับก็เป็นแก้วเลยกินกี่วันคุณโจกินขณะอุ่นๆนี่กี่วัน เราจะกินอยู่ประมาณ 2-3 วันท่านผู้ชมเชื้อโรคพวกนี้มันก็จะหายตายจากไปจากเรานะครับมันจะไม่ลงปอดเลยนะครับมันจะอยู่แถวบริเวณเนี้ย หลอดลมของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราติดเชื้อนะครับติดเชื้อพวกเชื้อโรคต่างๆที่มากมายนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังแล้วกันท่านผู้ชมคนจีนเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาจะเอาเชื้อโรคเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศเขาเนี่ย ก็คือว่าตามที่ได้ดูคลิปนะจะมีคลิปมากมาย ไม่มีที่เผาอะ คือคนมันตายเยอะแล้วก็เอามาเผาตรงไหนหรือเปล่าเผาหน้าบ้านบ้างตรงกลางถนนบ้างตรงกลางในเมืองบ้าง ริมถนนเลยนะครับร้องห่มร้องไห้กันท่านก็คงอาจจะเห็นหลายๆคลิปนะถ้าท่านใดยังไม่เห็นหลายคลิปเนี่ยก็ เดี๋ยวมันก็แชร์กันมาท่านผู้ชมก็มีมากมาย นะครับที่เราได้ดูเราต้องเปิดหูเปิดตานะครับไม่ใช่ว่าตื่นตระหนก ว่าอุ้ยคุณโจพอนั้นแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้โจก็ทำเป็นซองชาเรียบร้อยแล้วก็มี นะครับ ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็มีครับผม ไม่ใช่ปัญหาแต่ทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่า ในเมื่อเราเป็นโรคเกี่ยวกับ ลมหายใจเนี่ยนะครับระบบทางเดินหายใจเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้มันลงปอด นะครับเราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการแก้ไอเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้มันจะทำให้เห็นเป็นรูปลักษณ์เลยนะครับรูปลักษณ์ยังไง คืออย่างในกอในขอนางกอนางคอนางงอเนี่ยนะครับไอกันแล้วก็ปิวว่อนไปเลย ยิ่งตลาดอย่างเงี้ยยิ่งติดเชื้อได้ง่าย ยิ่งในรถเมล์ นะครับรถไฟ เขาก็จะติดเชื้อได้ง่ายๆมากๆท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการไอเรื้อรังแก้อาการเจ็บคอ ไอฉับพลันก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับหลอดลมหายใจ นะครับมีอาการเจ็บคอคออักเสบทอนซิลอักเสบคือบางคนเนี่ยนะครับเวลาเรานอนเนี่ยส่วนมากหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ ดูตนคือใครจะไปดูตนเองตอนนอนเนาะก็ยันผ้าห่ม ออกไปยันทั้งผ้าทั้งหมบางคนก็ยังนอนดิ้นอยู่โตแล้วยังนอนดิ้นก็มีนะครับมีเมียแล้วก็ยังนอนดิ้นอยู่แต่ถ้าเป็นเด็กล่ะท่านผู้ชมเราจะทำยังไงนะครับถ้าเด็กเนี่ยก็สามารถกินได้แต่กินได้พอประมาณ นะครับไม่ได้กินเยอะนะอาจจะไม่ได้กินเป็นแก้วนะครับกินคือค่อนๆแก้วอ่ะสมมติว่าเต็มแก้วเนี่ยก็1 ใน 4 1 ใน 4 ส่วนของแก้วก็สามารถกินสมุนไพร ใบหนุมานประสานกายได้ในการเกี่ยวกับโรค ไอเรื้อรังไอ กระดอกกระเดียไอคักคัก ไอคักนอกคักแน่ ไอคักโพด ไอหลาย ไอบางคนนะอะไรนี้ประสบการณ์นะท่านผู้ชมขอพูดสักนิดหนึ่ง บางคนเนี่ย ตัวเราก็ดีนะกลางวันก็ไม่ค่อยไอหรอกแต่พออากาศเย็นๆน่ะ เริ่มที่จะไอปอดเขาไม่ดีอยู่แล้วไงทีนี้เวลาเราไปอาบน้ำเนี่ยเราอาบน้ำเย็นเนี่ยอย่าเพิ่งเอาน้ำใส่หัวนะครับมันจะไอเร็วแบบไอสุดกู่เลยอะไอมากๆ ทีนี้ออกมานะครับถือผ้าขนหนูออกมาแล้วก็ไอนะครับเพราะโจเคยเป็น นะครับ ตั้งแต่ผมกินชาสมุนไพร ตัวเนี้ยนะครับ ชาหนุมานประสานกายเนี่ยมันช่วยเรื่องของเกี่ยวกับปอดอยู่แล้วนะครับปอดไม่ดีนะครับโจเนี่ยเป็นคนที่ไอบ่อยมาก เพราะฉะนั้นในการที่เรามาบำบัดเนี่ยถ้าโจคุยคลิปอยู่เงี้ย โจมีไอแล้วนะถ้าป่านนั้นอ่ะแต่นี้ผมไม่เป็นอะไรเพราะว่าไงรู้เปล่า ร่างกายเรามันปกติเราใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดเวลาเรานอนกลางคืนเนี่ยเราก็ใส่เสื้อกันหนาวนะครับเพราะอากาศทางบ้านโจเนี่ยที่มหาสารคามเนี่ยอำเภอบรบือเนี่ยนะครับ ก็คือว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมามีฝนตกด้วยคือตลกมากเลยนะครับอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมโรคภัยเนี่ยมันจะมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ นะครับทีนี้เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราสมควรที่จะใส่แมสไหมถ้ามีผู้คนพลุกพล่านเนี่ยเราต้องใส่เพราะบางคนกับแอมกับไอออกมาเนี่ยมันเป็นฝอยออกมาเลยเชื้อโรคมันละว่อนเลยนะอยู่ในอากาศเนี่ย นะครับทีนี้เราก็ หายใจเข้าไปโอ้นะครับแต่อย่างน้อยนะถ้าเราไปสถานที่ไม่ว่าจะเป็นตลาด ผู้คนพลุกพล่านมากมายไม่ว่าจะเป็นในห้างไงก็แล้วแต่ ใส่แมสได้ก็ใส่นะท่านผู้ชมปกติแล้วโจก็ไม่อยากจะใส่นะคำว่าแมสเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะว่าการใส่แมสเนี่ยมันเป็นการเอาเชื้อโรคเข้ามาสู่ตัวนะ เอาลองนึกนะ อย่างเราเนี่ยใส่แมสปุ๊บใช่ไหม เราหายใจออกไปปุ๊บ มันก็ดีดกลับไปทางเดิม พอดีดกลับไปทางเดิมแล้วก็เชื้อโรคเข้าไปต่อนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็เข้าไปเลย นะครับเข้าไปสู่ร่างกายต่อเราก็ได้โรคต่อ เป็นซะงั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการใส่แมสมันก็ไม่ใช่เรื่องดีทั้งหมดนะครับมันก็มีเรื่องที่ ไม่น่าฟังเช่นกันนะครับมันแทนที่เราจะได้อากาศบริสุทธิ์ไม่ติดเชื้อจากคนอื่นกลับได้ เราคือร่างกายเรามันต้องการออกซิเจนนะไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ร่างกายเราต้องการออกซิเจนนะครับออกซิเจนนี่แหละ นะครับในการที่จะทำให้เลือดเราไหลเวียนได้ดีนะครับเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีสังเกตนะคนที่ใส่แมสประจำเนี่ย ใบหน้าเขาจะเขียวช้ำก็คือมันอากาศมันออกซิเจนมัน เข้าไปสู่สมองได้ไม่ค่อยดีเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าอากาศโล่งๆนะครับคนก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่หรอกเราจะไปใส่แมสทำไมจริงไหมนะครับแต่ถ้าอยู่ในสนามบิน หรือแม้แต่ตลาดนะครับ หรือแม้แต่นะครับ ในห้าง เราสมควรที่จะใช้แมสนะครับแล้วก็เราซื้อของเราก็รีบออกมานะครับเราอย่าใส่แมสเป็นกิจวัตรประจำวันอะไรนักหนานี่ผมเห็นนะบางคนเนี่ยขนาดบ้าน คือนอกเมืองแท้ๆอย่างบ้านผมเนี่ยนะครับก็บ้านนอกนั่นแหละ คือเขาก็ยังใส่แมสนะเวลาคุยกันมันไม่ใช่นะครับจริงๆอากาศเนี่ยมัน มีมากมายแล้วก็ที่แบบสบายๆอากาศมันสะอาดสะอาดกว่าคนในกรุงอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการที่เราจะมาบำบัดกันเนี่ยในการแก้ไอเนี่ยเราก็จะใช้สมุนไพรใบหนุมานประสานกาย ในการที่จะมาบำบัดนะท่านผู้ชมใช้เพียง9ใบถึง10ใบเท่านั้นในการต้มน้ำก็ประมาณ1ลิตรนะครับต้มน้ำให้เดือด ฉีกใบให้ขาดก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็มากินเช้า1แก้วเย็น1แก้วแต่ถ้าเป็นเด็กก็1ใน4นะครับ แก้วใสๆนั้น1ใน4ส่วน เด็กก็สามารถกินได้เพราะฉะนั้นสมุนไพร ใบหนุมานประสานกายแก้อาการไอไอเรื้อรังได้อย่างชะงัดนักแลครับด้วยความปรารถนาดีจากโจนะครับผม โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพร และนะครับช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กสวัสดีครับชะงัดนักแลครับผม